สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะพี่น้องคงจะได้รับพระพรมากมายนะคะพี่น้องหลับกันสบายดีไหมคะนะคะพี่น้องมหาชนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพี่น้องเป็นพี่น้องที่มีพระพรอย่างมากมายนะคะพระเจ้ารักทุกท่านเลยนะคะสำหรับพระวจนะที่มาถึงเราในเช้าวันนี้นะคะพี่น้องค่ะเป็นพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาค่ะ บทที่ห้านะคะซึ่งจะเป็นข้อที่ห้าค่ะกล่าวไว้ดังนี้คือท่านเป็นบุตรของความสว่างและเป็นบุตรของกลางวัน เราทั้งหลายไม่ได้เป็นของกลางคืนหรือของความมืด เหตุฉะนั้นเราอย่าหลับเหมือนอย่างคนอื่น แต่ให้เราเฝ้าระวังและไม่เมาไม ขอบคุณพระเจ้าเหลือเกินนะคะเช้าวันนี้นะคะ พูดกับตัวเองนะคะว่าเราเป็นบุตรของความสว่างบุตรของความสว่างนะคะเราเป็นบุตรของความสว่างและเป็นบุตรของกลางวันถ้าความสว่างและกลางวันเป็นไงคะมันก็สดชื่นแจ่มใสใช่ไหมคะแล้วก็มีแสงที่จะฉายส่องมาอย่างรุ่งโรจน์ใช่ไหมคะพี่น้องที่รักคะพระเจ้าบอกกับเราว่าเราเป็นบุตรของความสว่างเราเป็นกลางวันเราไม่ได้เป็นลูกของความมืดหรือกลางคืนนะคะเหตุฉะนั้นในหนังสือพระคัมภีร์บอกกับเราว่าอย่าให้เราหลับไหลอย่าให้เราหลับไหลนิ่งอยู่นะคะนอนอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะแล้วก็เหมือนอย่างคนอื่นๆนะคะที่เป็นผู้ที่ยังไม่รู้จักความสว่างแต่ว่าให้เราเนี่ยเฝ้าระวังคำนี้ดีมากเลยนะคะพี่น้องพูดพร้อมกันนะคะเฝ้าระวังนะคะการเฝ้าระวังนั้นก็คือการที่เราจะมองซ้ายขวาใช่ไหมคะมีความระมัดระวังอยู่เสมอว่าจะมีภัยมาไหมนะคะหรือเฝ้าระวังการที่จะทำพันธกิจของพระองค์ซึ่งเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยมถูกไหมคะเฝ้าระวังในการที่จะดูว่ามีใครที่เจ็บป่วยมีใครที่ต้องการการช่วยเหลือมีใครที่ต้องการ พระวจนะบ้างหรือมีใครที่ต้องการการปลอบประโลมใจพี่น้องที่รักค่ะพี่น้องมหาชนเป็นพี่น้องที่ได้รับพระพรมากๆเป็นพี่น้องที่เติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณพี่น้องค่ะพี่น้องถึงเวลานะคะที่เราจะอยู่ในกลางวันเราไม่ได้อยู่ในกลางคืนเราจะไม่ไม่เมาไม้นะคะเหมือนอย่างคนอื่นๆหรือมัวแต่หลับอยู่หรือนั่งอยู่เฉยๆไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นพี่น้องเป็นบุตรของความสว่างเป็นบุตรแห่งกลางวันนะคะพี่น้องจะต้องเป็นไงคะใช้แสงสว่างนั้นและกลางวันนั้นให้เป็นประโยชน์ให้สูงที่สุดนะคะวันนี้เราจะออกไปนะคะทำภารกิจของพระองค์นะคะปลอบประโลมใจเขาพูดคำดีๆให้กับเขานะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนมากมายยิ้มนะคะยิ้มแบบมีความสุขมากๆนะคะให้กับผู้คนมากมายรอยยิ้มหนึ่งรอยยิ้มอาจจะทำให้เขาเนี่ยแบบ เลิกล้มการฆ่าตัวตายไปเลยก็ได้นะคะหรือเลิกเลิกล้มการที่จะทำร้ายตัวเองก็ได้พี่น้องที่รักค่ะพี่น้องเป็นลูกของความสว่างพี่น้องออกไปฉายแสงนะคะแล้วก็ลุกขึ้นนะคะที่จะเฝ้าระวังนะคะเราจะไม่เมาไม้ขอบคุณพระเจ้านะคะในทุกเช้านะคะเราจะมีพลังด้วยกันเราจะเดินในพลังใหม่ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราจะไม่เหนื่อยอ่อนเราจะไม่อ่อนล้าละอาในสิ่งใดๆเราไม่ได้เป็นผู้ลูกของความเจ็บป่วยนะคะพี่น้องทุกท่าน นะคะพี่น้องได้รับอาหารที่ดีนะคะพระวจนะและการที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นคืออาหารที่สุดยอดที่จะทำให้พี่น้องเติบโตแข็งแรงนะคะและก้าวไกลนะคะไม่มีใครเจ็บป่วยในหมู่ของพวกเรานะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะที่พี่น้องจะออกไปทำภารกิจใดๆด้วยความรักด้วยความห่วงใยของผู้คนมากมายนะคะและเฝ้าระวังนะคะเราเป็นลูกของกลางวันนะคะและเราเป็นลูกของความสว่างนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ